วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่ วัดบางพลีใหญ่ในนะครับมาเช็คราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อโตนะครับ อยู่ที่ อำเภอบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับติดตามไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ
ฝากวอน เอฟ ซี ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมนั่งรถเมล์ปอสายหนึ่งศูนย์สองนะครับ จะพาเพื่อนๆไปวัดหลวงพ่อโตนะครับ การเดินทางของเราวันนี้เดินทางด้วยรถโดยสารนะครับ ลงรถหนึ่งศูนย์สองที่แยกบางนานะครับมาต่อด้วยสายสามหกห้านะครับเป็นรถเมล์สีเขียวๆนะครับแต่ต้องข้ามฝั่งมานะครับเพื่อนๆข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับหลังจากลงหนึ่งศูนย์สองแล้วครับ วันนี้ก็รถไม่ค่อยติดนะครับเพื่อนๆโล่งดี เดี๋ยวเราจะเดินทางไปวัดหลวงพ่อโตนะครับ ผมก็เคยพาเพื่อนๆมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งครับแต่วันนี้เราก็จะ กลับมาเช็คราคาอีกครั้งนะครับ ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับวันนี้ แบบสายลุยนะครับ มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆรถเขาก็จะจอดฝั่งโน้นนะครับผมก็จะเดินข้ามสะพานมา ถ้าเพื่อนๆไม่เคยมาก็บอกกระเป๋ารถเมล์ได้นะครับว่าให้จอด จะ มาวัดหลวงพ่อโตนะครับเขาก็จะรู้นะครับคนแถวนี้นะครับนี่เราก็ข้ามฝั่งมาแล้วก็จะมีป้ายบอกนะครับเพื่อนๆที่เห็นป้ายห้าสิบเมตรนะไม่ใช่นะครับเพื่อนๆสงสัยมันจะลอก ลอกออกอะตัวหนังสืออะ ครั้งแรกผมก็นึกว่าห้าสิบเมตรถ้าห้าสิบเมตรมันก็ใกล้ๆกะว่าจะเดินเท่าหน่อย ไม่ใช่นะครับ ไกลเหมือนกันครับ ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าปากซอยนะครับเพื่อนๆราคาก็น่าจะประมาณยี่สิบกว่าบาทนี่แหละครับ ถ้านั่งเข้าไปนะครับแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปนั่งสองแถวนะครับถ้าสองแถวก็ราคาแปดบาทนะครับ จะมีสองแถวจอดรออยู่นะครับ ออกขากลับก็มีทั้งสองแถวมีทั้งมอไซค์นะครับเพื่อนๆ ถือว่า มาวัดหลวงพ่อโตนี่การเดินทางค่อนข้างจะสะดวกนะครับ นี่ครับสองแถวครับเพื่อนๆนี่ราคาแปดบาทนะครับ ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะเขาจะรอคนถึงจะออกนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยาก ไปด่วนๆก็นั่งวินมอไซค์ก็ได้นะครับ นี่ เดินทางไปด้วยกันนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดบางพลีใหญ่ในนะครับอยู่สมุทรปราการนะครับเพื่อนๆเดินทางสะดวกมาก ก็จะพาไปไหว้หลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของไทยนะครับ วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับคนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นวัน หยุดเสาร์อาทิตย์เยอะมากนะครับ เดิมวัดบางพลีใหญ่ในมีชื่อว่าวัดพระพลาชัยชนะสงครามนะครับสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สำหรับระลึกถึงชัยชนะของสมเด็จพระ นเรศวรมหาราชนะครับเพื่อนๆก็ตั้งอยู่ที่ริมคลองสำโรงตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ทว่าความศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้อยู่ที่หลวงพ่อโตนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกราบนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับศิลปะสมัยสุโขทัยนะครับเพื่อนๆ เบิกเนตรขัดสมาธิ องค์สีทองอร่ามที่มีตำนานเล่าขานมาอย่างยาวนานและเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปสามพี่น้องได้แก่ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อโสธรแล้วก็หลวงพ่อโตที่วัดบางพลีใหญ่ในนี่นะนี่แหละครับผม ตามตำนานเล่าขานว่า กว่าสองร้อยปีก่อนนะครับยามที่บ้านเมืองอยู่ใน สภาวะสงครามกับพม่ามีพระพุทธรูปสามองค์แสดงอภินิหารลอยผ่านแม่น้ำมา โดยองค์แรกนั้นก็คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านแหลมจังหวัด สมุทรสงครามนะครับ องค์ที่สองก็คือ หลวงพ่อโสธรนะครับประดิษฐานอยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเพื่อนๆและองค์สุดท้ายนั่นก็คือหลวงพ่อโตนะครับ นี่ครับเพื่อนๆหลวงพ่อโตเห็นไหม ผู้คนก็มาปิดทองขอพรนะครับ หลวงพ่อโตก็เป็นองค์สุดท้ายนะครับ ที่ลอยมาตามลำน้ำเจ้าพระยาจนมาถึงคลองสำโรงนะครับ เมื่อชาวบ้านพบเห็นเข้าก็ได้อาราธนาองค์ท่านขึ้นมาแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ จึงได้มีการผูกแพชะลอเสี่ยงทายและอธิษฐานว่า หากท่านประสงค์จะขึ้นโปรดที่ใดก็ขอจงได้แสดงอภินิหารให้แพที่ลอยจงหยุดณที่นั้นเถิดนะครับ นี่ก็เป็นตำนานเรื่องเล่านะครับ จากนั้นก็ได้มีการทำพิธีผูกแพชะลอกับองค์พระพุทธรูปลอยไปตามคลองสำโรงจนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่หน้าวัด พระพลาชัยชนะสงครามหรือวัดบางพลีใหญ่ใน ตอนนี้แหละครับผม บางพลีใหญ่ใน ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปเช็คราคาวัตถุมงคลของทางวัดครับ นี่ครับผม เหรียญเสมา หลวงพ่อโตนะครับ เนื้อทองซาตินนะครับเพื่อนๆเนื้อทองซาตินนะครับ เดี๋ยวดูราคาเท่าไหร่นี่ นี่ก็ดูสวยเหมือนกันนะครับเนื้อทองซาติน นี่ครับราคา สามร้อยเพื่อนๆสามร้อยนะครับ เนื้อทองซาตินสามร้อยนะครับก็จะไม่ติดราคาด้านล่างนะครับแต่จะติดอยู่ด้านบนให้เราได้เห็นนะครับนี่ ทั้งหมดนี่คือสามร้อยนะเพื่อนๆนี่ นี่ก็สามร้อยเนื้อเดียวกันแต่กล่องอาจจะ สีแตกต่างกันเห็นเขาบอกเนื้อเดียวกันนะครับเนื้อทองซาตินตรงนี้ตรงนี้ สองพัน นะครับอันนี้สองเหรียญนี้ต่างหากนะครับนี่ หนึ่งพัน ประธานร่วมกฐินพระราชทานนะครับน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ หนึ่งพัน กับ สองพัน นะครับแต่ตรงนี้ก็สามร้อยเหมือนกันนี่ เนื้อทองซาตินนี้สามร้อย น่าเก็บน่าเช่าบูชานะครับเพื่อนๆ น่าเช่าบูชาเหมือนกัน มาตรงนี้นะครับสามร้อยห้าสิบเหรียญรูปไข่เสาห้าเดือนห้านะครับ เป็นรูปไข่นะครับ นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญรูปไข่ หลวงพ่อโตนะครับ นี่ครับ ราคาเดียวนะครับ มาตรงนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินแท้นะครับ สองพัน นะครับ นี่เขียนไว้อยู่เนื้อเงินนะครับ นี่เนื้อเงินหลวงพ่อโตนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เป็นเนื้อเงิน ราคาก็ สองพัน นะครับ ถือว่าไม่สูงมากนะครับ ราคาจากวัดนะครับ เพราะนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เฉพาะเนื้อเงินก็แพงนะครับ สมัยนี้นี่ครับ นี่ราคาเดียวกันนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ในตู้ก็เหลือไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ แต่ไม่แน่ใจว่าทางวัดได้เก็บไว้หรือเปล่า อันนี้แค่เอามาโชว์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ถ้าดูตามในตู้ก็จะเหลือไม่เยอะนะครับ มีหมดไปเหมือนกันบางรุ่นนะครับ มาตรงนี้หลวงพ่อโตนะครับ สามนิ้ว สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นแบบตั้งบูชานะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ปิดทองนะครับ สามนิ้ว ตรงนี้เป็นนางกวักนะครับ พันห้าร้อย นะครับ พันห้าร้อย ปิดทองเหมือนกันนะครับ นางกวักนะครับ นี้ดูแล้ว สองพัน หลวงพ่อโตสามนิ้ว ขัดเงาอ๋อคนละเนื้อ เมื่อกี้ เมื่อกี้ปิดทองนี้ขัดเงา ขัดเงานี้ สองพัน นี่แบบตั้งหน้ารถนะครับ แบบตั้งหน้ารถ ก็พันห้านะครับ เอ๊ะใช่หรือเปล่าหรือคนละราคา อันนี้ อันนี้องค์ไม่ใหญ่นะ ปิดหน้ารถ นี่พระสังกัจจายสองพันนะครับ ปิดทองพระสังกัจจาย นี้หมอชีวกนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ เก้านิ้วรมดำ นี่ครับ เก้านิ้วรมดำนะครับ หมอชีวกนะครับ แล้วก็พระบูชาหลวงพ่อโต รุ่นยันพุทธสอน สิบสอง นิ้วนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน นู่นนะครับ สองหมื่นห้าพัน นี่คือองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่ด้านหลังนะครับ สองหมื่นห้าพัน เพราะว่าเป็น แล้วก็มาตรงนี้ สี่พันห้าร้อย ขัดเงาครับ แบบเจ็ดนิ้วนะครับ นี่ตรงนี้ เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วนะครับ ตรงนี้ รุ่นแบบเดิมเจ็ดนิ้วขาดเงา สี่พันห้าร้อย นะครับ นี่ สี่พันห้าร้อย ตรงนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย พระสังกัจจายเก้านิ้วนี่ หนึ่งหมื่น นะครับ สังกัจจายก็จะเป็น ด้านเมตตานะครับนี่ครับ นี่ หนึ่งหมื่น นะครับ สำหรับพระสังกัจจายด้านหลังนะครับ ตรงนี้ สี่พัน นะครับนี่ สี่พัน องค์นี้นะครับ สี่พัน นี่สามองค์นี้ครับ แล้วก็มาตรงนี้ห้านิ้วนะครับปิดทอง ห้าพัน ห้าพันสี่ นะครับ ห้าพันสี่ร้อย รุ่นยันพุทธซ้อนนะครับ ยันพุทธซ้อนนี่ครับ นี่เรียงไปนี้นะครับ นี่พระบูชาหลวงพ่อโตรุ่นยันพุทธซ้อนสามกษัตริย์นะครับบูชา สามพันห้าร้อย นะครับนี่สวยมาก เป็นเหมือนสามกษัตริย์นะครับนี่ องค์เล็กๆชอบองค์นี้แหละพอดีเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสามกษัตริย์เหมือนกันนะครับสามกษัตริย์นี่ เป็นสามกษัตริย์ ด้านหลังนะครับด้านหลังที่ว่าหมื่นเนี่ย อันนี้อันนี้แปดพันสามกษัตริย์ นี่สามกษัตริย์นี่ รุ่นนี้แปดพันนะ ถ้าหลักหมื่นก็ด้านหลัง พระบูชาพระศิวลีรุ่นปิดทองห้านิ้วนะครับ นี่ครับห้านิ้ว นี่หนึ่งหมื่นนะครับเก้านิ้วปิดทอง หลวงพ่อโตนะครับนี่นี่หนึ่งหมื่น เก้านิ้วนี่หนึ่งหมื่นนะครับสวย นี่พระศิวลี แล้วก็พระสังกัจจายสามนิ้วก็บูชาสองพันนะครับ นี่ขนาดสามนิ้วสองพันนะครับ แล้วก็มา นางกวักนะครับสองพันห้านะครับขนาดห้านิ้วนะครับนี่ นางกวักนางกวักนะครับ สามนิ้วก็พันห้านะครับสำหรับนางกวักปิดทองนะครับ นี้บูชาหลวงพ่อโต สองพันห้านะครับปิดทองนะครับ แล้วก็หลวงพ่อโตขนาดสามนิ้วขัดเงานะครับนี่ สวยนะครับ ราคาก็ตามอย่างนี้นะครับสองพันมั่ง นี่สามพันปิดทองพระสังกัจจายนี่ ถ้าอ่านไม่ทันก็ขออภัยนะครับเพื่อนๆตามที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับนี่ครับสมเด็จนางพญาหนึ่งร้อยนะครับสมเด็จนางพญา ถือว่าราคา ไม่สูงเกินไปนะครับน่าเก็บน่าเช่าบูชานะครับนี่ เป็นสมเด็จนางพญานะครับ พร้อมกล่องสวยงามนะครับหนึ่งร้อยนะครับ นี่ มาตรงนี้ห้านิ้วห้าพันสี่นะครับห้านิ้วปิดทองนี่ ห้านิ้วปิดทอง แล้วก็หมอชีวกรมดำนะครับสามพันห้านะครับหมอชีวก หมอชีวก แล้วก็ที่แขวนหน้ารถนะครับนี่ที่แขวนหน้ารถอย่างนี้นี่ แปดร้อยนะครับ มีหลายแบบนะครับที่ห้อยหน้ารถนะครับราคาก็จะแตกต่างกัน นี่ครับอยู่ที่สามร้อยก็มีนะครับ มีทั้งแบบ ราคา เป็นไม้พยุงก็มีนะครับนี่ สามร้อยนี่นี่นี่แบบนี้ครับนี่ ออกแบบได้สวยนะครับเป็นไม้พยุงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ร้อยยี่สิบบาทนะครับแบบใบโพนะครับนี่แบบใบโพแบบนี้นะครับ นี่ร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็จะมีแบบ นางพญาพินใหญ่สามร้อยนี่ นี่นี่ตรงนี้ ไอ้แบบแบบนี้น่าจะเป็นแบบตั้งหน้ารถนะ อ๋อนี่นี่นางพญาแบบนี้สามร้อยนี่ได้สร้อยด้วยนะ คือเลี่ยมกรอบเรียบร้อย นี่แบบตั้งก็สามร้อย อ๋อผู้แขนแขวนหน้ารถคือตัวนี้ตัวนี้สามร้อย คือตัวนี้สามร้อย นี่แบบตั้งนี่สามร้อย แบบตั้งหน้ารถนะครับนี่นี่แบบนี้ นี่ ก็จะมีเทปกาวสองหน้าด้านล่างด้วย สำหรับไปตั้งตรงหน้ารถนะครับนี่ ก็ตรงนี้ก็สามร้อยนะครับ แบบเสมานะครับแขวนหน้ารถนี่แบบนี้ครับแบบเสมา สามร้อย ออกแบบได้สวยงามครับ นี่ก็ สองนิ้วนะครับพันห้านะครับ หลวงพ่อโตแล้วก็จะมีแบบตั้ง หน้ารถก็มีครับมีสร้อยมี ปลาเงินปลาทอง ตรงนี้ก็จะเป็นกำไลนะครับนี่ บูชาร้อยห้าสิบ เบอร์ยี่สิบนะครับบูชาร้อยห้าสิบนะครับสำหรับ กำไลนะครับกำไล หลังจากพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลแล้วนะครับนี่ก็จะพา ชมภายในวัดนะครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็นิยมไปกราบไหว้หลวงพ่อโตที่วัดบางพลีใหญ่ในเพื่อขอพรเกี่ยวกับส่วนมากก็จะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับเพราะเชื่อว่าท่านสามารถขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้หายในเร็ววันนะครับ และสามารถคุ้มครองให้ผู้ไปกราบไหว้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายได้อีกด้วยนะครับ และนอกจากการมาทำบุญและกราบไหว้หลวงพ่อโตแล้ว บริเวณวัดบางพลีใหญ่ในยังมีสวนยังมีสวนนะครับร่มรื่นให้พักผ่อนตามอัธยาศัยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตลาดนะครับตลาดน้ำ อยู่รอบวัดนะครับ เพื่อนๆก็มีโอกาสก็มาเที่ยวกันได้นะครับ มากราบขอพรหลวงพ่อโตกันได้นะครับ ก่อนจะกลับนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมความสวยงามของห้องน้ำนะ ห้องน้ำไฮเทคนะครับอยู่ในวัดหลวงพ่อโตนี่แหละครับ เป็นห้องน้ำที่สวยนะครับนี่ครับทางเข้า ตามผมมาเลยครับ ห้องน้ำสวยมากครับ นี่เป็นห้องน้ำนะครับเพื่อนๆ คนก็มาถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึก ห้องน้ำอลังการมาก เดี๋ยวจะพาไป ดูด้านในของห้องน้ำนะครับว่าสะอาดหรือเปล่า นี่ครับ สะอาดมากเพื่อนๆนี่ สุดยอดจริงๆครับ วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมวันนี้สวัสดีนะครับ